สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้พ้อกับช่องกระแตน้อย Channel มื้อนี้กระแตน้อยสิพามากินต้มปลาค่ะ
ปลา
ได้ได้ปลาดุกนาค่ะ
ปลาลงลีครับปลาลงลี
มี มีปลาแดกตอนพร้อมค่ะปลาแดกหรือว่าปลาร้าเด้อค่ะ <laughs> ปลาร้าตอน <laughs> มีตำบักถั่วแล้วก็แจ่วตัวนี้แจ่วเผ็ดของเพิ่นค่ะกระแตเอาปลาร้าปลาร้ามาตะมาไอ้จ้ำกับเอาค่ะ แล้วก็มีลวกผักทางนั้นมีหยังมีผักผักอีตู่หรือว่าผักแมงลักค่ะ เอา
มี
มา
หมากมะละมีนะครับมื้อนี้
ลืม
หมากมะละครับ
<laughs> ลืมบักมะละก็มีค่ะ <laughs> เปิดกระติบข้าวเลยเด้อป่านนี้ เตรียม
อืมที่เมืองผัก
เอาเลย ลงมือเลย <laughs> มาค่ะพี่น้อง
มาครับมา
กินต้มปลาแซ่บๆ
มาแซ่บๆน้ำบาวกำครับ
กับบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ฝนตกเมื่อวานลมพร้อม ข้าวล่มค่ะ
ลองตำบักถั่วครับ
ตอนปลาร้าปิ้งมาเด้อค่ะ กระแตน้อยปิ้งเอาอืมอืม
อืม
จ้ำปลาแดกแซ่บ
ตอน
จนนี้ให้งดคือสิงดบ่ได้ดอก <laughs>
อืมมีหยังเนาะอืมนะครับเด้อโอ้โทษนะครับงอออกมาก่อนครับ
อืม
เอาไว้พี่ละครับข่าครับตัวนี้ข่าข่าอ่อนพอดีครับ
บ่ฉีกนำบ่ปลาแดก
หือเจียกอยู่แม่นละ
ปลาแดกมันว่าปลาร้าอืม
อืม
บ่อยากจ้ำอันนี้ปิ้งสุกมาเรียบร้อย
ไหน
ขออนุญาตใช้มือนำ
ลองแจ่ว
อืมเอาเลยตัวน่ะ
อืม
เด้อ
ครับครับ
ส้มไม่ไล่จักหน่อย อืม ดอกแคก็หวานหวานเลยค่ะ
ต้มปลาใส่ผักกะแยงนะครับเบากำเรื่องบอกหอมผักกะแยงนะครับผักกะแยงครับ
มื้อนี้บ่ได้ต้มให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ อืม อืม ขออนุญาตเด้อ
บรรยากาศก็บ่ร้อนบ่หนาวครับมื้อนี้พอดีครับ มาบ่ละพอดีครับ น้อยน้อย ผักกับกับตำบักถั่วครับ
ลมพัดเย็นเย็นอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา
ยุบตำบักถั่ว
อืม คือจั่งบ่ได้ปั้นดินดากนะ ข้าวติดมือ <laughs> แต่เก่าเพิ่นว่าเล่นดินเหนียว ข้าวติดมือ โอ้
อืม
อืม
อืมอืมอืม
เอาเลย
โอ้ขอโทษนะครับ
อืม ใส่มือพร้อม
บ่าวกำว่าสิทอบดูมันทอบบ่ได้ครับมันตัวใหญ่ครับ ปลาลงลีมื้อเช้านี่ครับ บ่าวกำเมื่อยามครับมื้อเช้า
พริกก่อน <laughs> ช่วงนี้ปลาลงลีลงตอน อืม น้ำก็สิเบิดล่ะ <laughs>
บ่าวกำจีบปลาแดกนะครับ โอ้นัวได้ใจขนาดครับ
ปลาร้าปิ้งสุดยอด
นัวแก่บ่ แก่อยู่ครับ
จ้ำ จ้ำปลาร้าปิ้งกับลวกดอกแค
ยังไง
หวานแซ่บ หวานดอกแคค่ะ เพราะว่าดอกแคเก็บใหม่ใหม่ ตัวนี้เหลือแต่ก้างแล้ว ปลาดุกก็ต้นใหญ่เติบอยู่ อืม มักมะระหน่วยน้อยน้อย กินกับตำถั่ว
เมื่อ งานผู้ดีครับ แนะนำบ่ทันครับ อันนั้นไหน โอเคฝีมือเจ้าของ
ก็แซ่บแหล้ว <laughs> หาได้จ้ำปลาร้านี่แซ่บ
อ้อเผ็ดอยู่ตัว อืม นัวเด็ดใจขนาดครับ
อืม
อืมอืม
ใส่มือพร้อม <laughs> เอาออก ขาวๆ
เบาก็กินน้ำกันครับ โอ้ มันบ่เผ็ดตำบักถั่วเผ็ดอยู่ครับ จวดจ้าดคือกันครับตำบักถั่วก็ได้ อืม
รังนกบ่
เสียงนก เสียงนกครับ
นกมาหากินข้าว จับอยู่นำงวงเขา
น้ำนี่ปลาลงลีลงตอนครับ ก็พอได้กินอยู่ครับแต่ละมื้อก็ได้ครับ
อืม มักแซ่บแซ่บจ้ำปลา ปลาร้า กับลวกผัก
อืม
สดอีกแล้ว อืมขออนุญาต เงียงขาจ้ะ เอาน้ำ อืม
ไม่ไหว
แซ่บ
อร่อย มันบ่เผ็ดครับ
อีกคนจะคำ
อืมเอามา มื้อนี้บ่าวกำเริ่ม สิอยู่ๆแน่ล่ะครับ เอาจักคำก่อนครับ อืม โอ้เอาอยู่บ่ให้
หือ
เอาเอา
ซดน้ำก่อน ซดน้ำก่อนนะพี่น้องอืม
โอ้ย
อืม
บ่าวกำก็ขอขอบบุญขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกคนครับที่ให้กำลังแรงใจบ่าวกำมาตลอดมาครับ บ่าวกำ พามากินมื้อนี้ ต้มปลาครับมื้อนี้กับตำบักถั่ว
จ้ำปลาแดกตอน
ตึกตอนนะ บ่าวกำก็ขอขอบบุญขอบคุณครับเทื่อครับ ที่ให้กำลังแรงใจบ่าวกำมื้อนี้ครับบ่าวกำพามากินต้มปลาครับมื้อนี้ก็มากับกระแตครับ บ่าวกำกับฝากนี่เด้อครับช่องกระแตน้อย Channel ครับมื้อนี้บ่าวกำก็สวัสดีครับ